สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น 11 ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น 11 ก็คือจะมีไลฟ์ให้ก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน TFEX เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน BTC จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคนทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ จะมีเนี่ย กดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คือเปิดพอร์ต XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ สำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย KTR ตรงนี้เนาะ KTRJ3 ก็จะเข้ามาในIB ของช่องตามผมลงทุน ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือ คนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ BAEWANGBANK พอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็ ผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่1ออเดอร์ก็พอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือน ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูยังไงมีเป้าแนวต้านมาเป้าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะมาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมเนาะตอนนี้เวลา 5:46 น.โดยประมาณแล้วก็ ไปดูแผนทองคำในวันพรุ่งนี้เนาะว่าเราจะวางไอเดียในการเทรดกันยังไงต่อคือตอนนี้เนี่ยทองคำเป็นขาขึ้นเนาะแล้วก็ all time high ชัดเจนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะแผนเมื่อวันศุกร์เป็นไงแผนเมื่อวันศุกร์ก็คือ เราเล่น sell กันในโซนบนตรงนี้เนาะคือราคาเนี่ยมันก็ วิ่งขึ้นมาให้รอบกลางวันเนาะตรงประมาณสัก 10โมง11โมงตรงแถวๆนี้เนาะนี่เราเล่นเด้ง sell จากตรงนี้ก่อนเพื่อลงมาหา target โซนล่างลุ้นหลุดจุดหมุนของราคาเพื่อลงมาจน oversold ของ time frame 1ชั่วโมงเนาะแต่กลายเป็นว่าอะไรฮะกลายเป็นว่ามันลงมาแค่ oversold ของ 15 นาทีชุดนี้นี่ตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการดีด rebound กลับขึ้นไป คือตอนนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่า ระวัง new high เนาะระวัง new high แล้วสุดท้ายก็ราคาก็ไป new high จริงๆ เปิ้งขึ้นไปหา target โซนบน แต่ว่ามันทรง bearish ทรง bearish มันมาตลอดทางเนาะเพราะนั้นเรามาระวังถึงการย่อพักตัว แต่ก็ มันก็ย่อเร็วเนาะนี่ไอชุดนี้เนี่ยมันก็คือย่อเร็วคือช่วงประมาณสัก 3-4 โมงเนี่ยประมาณปุ๊บย่อรวดเดียวเลยประมาณ 18 18 เหรียญตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการ rebound ขึ้นมาให้แผนของรอบเย็นเมื่อวันศุกร์ก็คือเราเล่นอะไรฮะเราเล่นเด้ง sell กันในโซนข้างบนตรงนี้เนาะนี่ ก็คือถ้าวิ่งขึ้นมาไม่ผ่านโซนนี้นี่ไม่ผ่านโซนนี้เนาะ3002 หรือ 3004 โซนนี้แหละ ไม่ผ่านโซนนี้มันจะลงมาหา target โซนล่าง และถ้ายิ่งหลุดตรงนี้ลงมา มันจะมีหัวขาลงของชุดตรงนี้เนาะของ time frame ย่อย กลายเป็นว่ามันลงมาแค่ 161.8 เนาะแล้วก็หลุดตรงนี้ลงมา ตอนนี้คือ รอคือเป็นการสะสมรอเลือกทางเนาะส่วนตัวก็มองว่ามันจะเป็นแค่การย่อเพื่ออะไรฮะเพื่อขึ้นต่อเพราะว่า time frame 1ชั่วโมงเนี่ยยังแบบเป็น hidden เนาะของ time frame 1 ชั่วโมงก็คิดว่าน่าจะมี new high ขึ้นไปต่อไปหา target โซนบนแถวๆโซนนี้แหละ 3010 จนถึง 3014 โดยประมาณ ก็ตอนนี้ ใน time frame 15 นาทีเนี่ยลุ้นให้เกิดการฟอร์มกรอบชุดนี้เนาะเนื่องจากว่ามันเกิดการฟอร์มกรอบจากชุดบนตรงนี้แล้วเห็นไหมแล้วก็สัญญาณจาก low ตรงนี้เนี่ยโอ้โหก็เป็น hidden เนาะพร้อมที่จะไปต่ออยู่ดีก็ถ้าพวกนี้ถ้า break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มองขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนเพราะนั้นลากลยุทธ์หลักก็คือเราจะเล่นย่อ buy มาหรือถ้าเล่น buy on dip ก็คือเราจะย่อ buy เนาะแต่ว่าถ้าเล่น break out ก็คือ buy on break out ตอนมัน break 2990 ตรงนี้ขึ้นไปเนาะโดยประมาณ โอเค ไปดูข่าววันพรุ่งนี้ก่อนว่าวันพรุ่งนี้มีข่าวอะไรบ้างเนาะ แผนน่าจะไม่แผนน่าจะไม่ยาวมากนะเพราะว่าต้องรอราคาเปิดแล้วเราก็เห็นข่าวเห็นพี่แมวแจ้งข่าวมาก็คือ อะไรนะ อเมริกาสั่งถล่ม <laughs> ฮูติอีกเนาะแล้วก็โอ้โห เตือนอิหร่านไม่ให้มายุ่งเนาะโอ้โหเนี่ยมาสั่งงานวันอาทิตย์พรุ่งนี้เนี่ยกลัวว่าเปิดกระโดดอย่างเดียวขึ้นไป วันพรุ่งนี้มี core retail sale เนาะตอนทุ่มครึ่งมี core retail sale เป็นดัชนียอดขายปลีกพื้นฐานก็ ข่าวก็จะมาตอน หัวค่ำเนาะอีกตัวหนึ่งจะมีดัชนียอดขายปลีกก็คือตัวเลขเนี่ยดีกว่าเดิมหมดเลยนะดัชนียอดขายปลีกก็คือจากติดลบเนี่ยขึ้นมาเป็นบวกจากลบติดลบ 0.9 ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นผลบวกเนาะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไปกดดันราคาทองคำในรอบกลางคืนเนาะแต่ว่ารอบเช้าเนี่ยก็ต้องมาดูราคาเปิดก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยแล้วกัน ในภาพใหญ่ยังมองเหมือนเดิมนะ ในภาพของ time frame มันก็คือเห็นไหมมันคือมันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไป all time high เรียบร้อย แล้วก็ volatile ของตลาด ไม่ใช่มันที่ผ่านมาดิมันนี้เนาะมันนี้เนี่ยก็คือ เล่น volatile กันไปแล้วก็คือตอนนี้เนี่ย140กว่าเหรียญเนาะโอ้โหในเดือนเดือนละเป็น100เหรียญอะช่วงนี้ <laughs> วิ่งกันเป็นแบบเดือนเป็น100เหรียญอะเนี่ย เดือนที่แล้วเนี่ย ปิดเดือนก็คือวิ่งไป volatile 183เหรียญ เดี๋ยวไปดูราคาทองคำไอ้นี่นิดนึง ราคาทองคำบ้านเราเนาะ ราคาทองคำบ้านเราตอนนี้โอ้โห 47,000 47,500โอ้โหใครจะแต่งงานตอนนี้นะเหนื่อย ทองบาทแล้วจะแตะ 50,000 แล้วตอนนี้โอ้โหได้โหดหลาย มันอ่ะไปดูที่มันเนาะมันของราคาทองคำเนี่ยโอ้โหขึ้นมา all time high เนาะตอนนี้เนาะก็ยังมี target ในการขึ้นแถวๆสัก 3333 โดยประมาณเนาะในส่วนของ time frame week เนี่ยมาเนี่ยปิดอะไรฮะปิดเขียวเต็มแท่งนะ break out แท่งแดงยาวตัวนี้ขึ้นมาแล้วเพราะนั้น เป็นอะไรฮะเป็น false เนาะก็แท่ง bearish engulfing เนี่ยก็ false ไปเพราะว่ามันไม่ยอมแท่งถัดมามันไม่ยอมหลุด low ของแท่งก่อนหน้าเห็นไหมเนี่ยคือปิดแท่งเนี่ยมันควรที่จะปิดต่ำกว่าแท่งนี้เนาะเนี่ยไอ้แท่งสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันควรจะปิดแท่งต่ำกว่านี้เพื่ออะไรฮะเพื่อลุ้นการย่อพักตัวลงต่อของชุดตรงนี้เนาะแต่กลายเป็นว่า breakout ขึ้นมาแล้วก็ target ในการขึ้นของ week เนี่ยก็คือไม่มีเป้า week นะตอนนี้นะตอนนี้ไม่มีเป้า week ตอนนี้กลายเป็นว่ามันเล่นน่าจะเล่นกับ time frame day คือถ้าเราไล่จากดีกรีของ time frame week เนี่ยจากข้างล่างตรงนี้เลยนะเนี่ยจากข้างล่างตรงนี้เลยนะ อันนี้คือชุดของการฟอร์มกรอบของเขาจากชุดตรงนี้เนาะเนี่ยเป้าหมายของเขาจะอยู่แถวๆสัก28ตรงนี้เองเห็นไหมเนี่ย28แล้วก็ชุดหลังก็คือชุดนี้นี่ชุดหลังคือชุดนี้ เนี่ยเห็นไหมเป้าขึ้นกลายเป็นว่ามันเล่นโซน cluster ก็คือโซนนี้เนี่ยเป้าขึ้นของเขาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เล่นจบไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือในชุดของ week เองก็มีหัวขาขึ้นของชุดตรงนี้เนาะอันนี้เป็นหัวของ break out เนาะแล้วก็ชุดของการฟอร์มกรอบก็คือตรงนี้ ย่อตื้นแน่นอนถูกไหมย่อตื้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเราใช้มุมมองของเทคนิคก็คือวัดจากนี่ลงมานี่มานี่ แล้วก็หาอะไรฮะ หาจุดร่วมหรือจุด cluster ของราคาเนี่ยก็จะได้เป็นอะไรฮะเป็นโซนนี้พอดีเลยเห็นไหมเนี่ยโซนนี้เป็นแนวต้านของราคาคือวิ่งขึ้นมาชนรอบแรก ดูรอบ Sto หรือรอบ RSI ควบคู่ไปด้วยเนาะเนี่ยขึ้นมาชนเป้าปุ๊บย่อแรงหนึ่งเที่ยวเห็นไหมย่อแรงหนึ่งเที่ยวเด้งขึ้นมาoverbought แล้วก็ oversold ปึ๊กแล้วก็ breakout ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันกลายเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ของมันเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ของมัน ขึ้นมาจนนี้แล้วก็ลงมาจน oversold เนี่ยช่อนนี้ลงมาจน oversold หลุด low ซ้ายมือตรงนี้กลายเป็นว่าหัวขาขึ้นชุดนี้โดนทำลายถูกไหมแต่ก่อนแต่ให้ดูช็อตนี้เนาะให้ดูช็อตนี้เนี่ยตอนที่เขา breakout ขึ้นมานะตอนนี้เขาฟอร์มกรอบได้แล้วก็ breakout ขึ้นมาให้ดูว่าเป้าขึ้นของเขาเนี่ยเขาเล่นกันที่เท่าไหร่เล่นกันที่อะไรฮะ161.8 ที่ 2059 2054 2059 2047แถวๆโซนนี้เนี่ยเป็น3 cluster ของราคามันก็เลยชนรอบนี้แล้วก็เกิดการย่อพักตัวอีกเที่ยวหนึ่งเพราะนั้นชุดนี้เล่นจบไปแล้วถูกไหม ชุดนี้เล่นจบไปแล้ว ป๊บพอชุดนี้เล่นจบไปแล้วของ time frame week เราเริ่มต้นกับ cycle ใหม่ก็คือลงมาจิ้ม RSI ตรงนี้เนาะปึ๊บแล้วก็อะไรฮะเกิดการฟอร์มกรอบได้ฟืด แล้วก็ oversold ชุดนี้ทั้งหมดนี้เห็นไหมยังไม่มีการ oversold เลยแต่สัญญาณคือมัน bearish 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 มาตลอดทางเห็นไหมสัญญาณมัน bearish มาตลอดทางเพราะนั้นไอ้ตรงนี้แหละเกิดอะไรฮะเกิดสัญญาณของหัวขาขึ้นต้นรอบของชุดใหม่เนาะนี่ ย่อเกือบประมาณ 50% เพราะฉะนั้นเราวัดเป้า expansion ขึ้นมาจากชุดตรงนี้เนาะ นี่วัดจากชุดตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเป้าหมายในการขึ้นคือ เล่นไปจนสุดซอยสุญญากาศปุ๊บนี่ตอนนี้คือเนี่ยเล่นไปจนสุดซอยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้ time frame week คืออะไรฮะคือเล่นจบไปแล้วไม่มีเป้าแล้วนะเพราะนั้น week เนี่ยจบไปแล้วไม่มีเป้าแล้วเพราะนั้นเราต้องไปดู ในภาพของ time frame ย่อยมันมองว่ามีโอกาสที่มันจะเล่นกับ time frame month ซึ่ง time frame month ก็คือโน่นเลย3333 3336แถวๆโซนนั้นเนาะ week เนี่ยโอ้โหมาเขียวเต็มแท่งใน time frame day week ที่ผ่านมาเล่น volatile กันไปเท่าไหร่เนี่ยจาก low นี้เนาะเล่นไปเท่าไหร่ฮะ124เหรียญซึ่งมองว่าตั้งแต่วันศุกร์นั่นแหละบอกว่าเฮ้ย volatile ของตลาดเนี่ยมันได้ volatile ของ week เนาะใน time frame day เนี่ยปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเนื่องจากว่ามันปิดเป็น doji แล้วก็ทิ้งไส้แล้วปิดแดงเนาะทิ้งไส้บนแล้วก็ปิดแดงลงมาแต่เนื่องจากว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยโอ้โหมันมาเป็นเขียวเนี่ยมันรูปแบบเนี่ยมันประมาณเนี้ยมันประมาณเนี้ยเพราะนั้นถ้ามันจะย่อนะถ้าไม่หลุดฐานล่างของแท่งเขียวอ่ะยังไงก็เป็นการย่อเพื่ออะไรฮะย่อเพื่อขึ้นต่อเลยมองว่ามีโอกาสที่มันจะไปต่อนะ มีโอกาสที่มันจะไปต่อนั้นลุ้นต่อแล้วกันใน time frame day ใน time frame day เนี่ย ข้างล่างเลยนี่ข้างล่างเลยต้นรอบมันอยู่ตรงนี้นี่ข้างล่างเลยต้นรอบมันอยู่ตรงนี้รอบของ RSI oversold คือตรงนี้เนาะตั้งแต่ปลายปี 2023 เนาะนี่ปลายปี 2023 ตอนนี้คือเป็นเทรนขาขึ้นแบบว่าโอ้โหยาวนานมากนะ2ปีกว่าเกือบ2ปีนะตอนนี้นะ2023 ตอนนี้คือ 2025 เนาะประมาณตอนต้นปี 2025 ประมาณปีครึ่งอ่ะนี่ย่อตื้นแน่นอนถูกไหมย่อตื้นแน่นอนเราวัดเป้า projection จากชุดตรงนี้ปุ๊บ ปั้งนี่ แล้วก็ไปนี่เป้าหมายในการขึ้นเห็นไหมเป็นเป้าซิกแซกเนาะเป้าซิกแซกเป้าหมายคือ 261.8 แล้วก็หนุนสุดซอยโน่นไปสุดซอยอยู่ตรงนี้เลยพอเจอสุดซอยเสร็จเจอ bearish div เห็นไหมมันมี bearish div ให้เห็นเกิดการทิ้งตัวแรงๆหนึ่งเที่ยวลงมาจน oversold แล้วก็ดีดขึ้นไปจน overbought ย่อลงมา oversold แล้วก็ break out ขึ้นไปพอ break out ขึ้นไปเกิดอะไรฮะเกิดหัวขาขึ้น cycle ใหม่ทันทีถูกไหมแล้วก็วัดจากชุดนี้แหละของ time frame day ขึ้นไปเป้าหมายในการขึ้นนี่ชุดแรกก็คือตรงนี้ 161.8 ของเขาอยู่ตรงไหนนั่นแหละ 2947 ซึ่งมันมาถึงแล้วชนปั้งแล้วก็ย่อเนาะ ชนปั้งแล้วก็ดูดิมันย่อเหมือนกำลังจะทำ hidden เลยนะแต่ก็กลายเป็นว่ามันย่อแค่นิดเดียวแล้วก็สุดท้ายก็ไปต่อแล้วก็ชุดหลังคือตรงนี้เนาะ นี่เป้าหมายก็คือ 261.8 นี่เห็นไหมคือมันมาชนโซน cluster ของชุดตรงนี้เกิดการย่อหนึ่งเที่ยวเพราะนั้นเป้าหมายถัดไปชุดนี้ยังอยู่นะ cycle นี้ยังอยู่นะเพราะนั้นเป้าหมายถัดไปในการขึ้นก็คือ 3,044 3,044 แล้วก็เห็นไหมเป้าหมายไกลๆที่มัน cluster กันเลยเนี่ย 261.8 กับสุดซอยเนาะของ 261.8 ของชุดแรกกับสุดซอยของชุดหลังก็คือตรงนี้เลย 3198 ตีว่า 3,200 อ่ะถ้วนๆอ่ะประมาณ 3,200 ถ้วนๆเลยแถวๆโซนนั้นก็มองลุ้นไปจนถึงโซนนั้นแหละมีโอกาสจะขึ้นต่อนะไปหาเป้าหมายโซนนั้นคือมองเป้าหมายไกลๆเป้าหมายแรกใกล้ๆก็คือ 3044 เมื่อกี้เนาะ ในภาพของ time frame day เอ้ day เนี่ยก็เหลือเป้าขึ้นประมาณนั้น ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยมันมีสัญญาณของการกลับตัวลง เราเห็นสัญญาณของการกลับตัวลงจากชุดตรงนี้เนาะเนี่ย high high ตรงนี้ high ตรงนี้ แต่ว่ายังต้องมาดูว่ามันปิดต่ำกว่าแท่งไอ้แท่งหลังๆเนี่ยมันปิดต่ำกว่าแท่งแดงนี้ไหมเนาะhigh ก็คือแท่งนี้ high ก็คือแท่งนี้ ปิดกลบแท่งเขียวยาวชุดนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมาเนี่ยเรามองแค่ครึ่งหนึ่งของชุดตรงนี้ก่อน ครึ่งหนึ่งของชุดตรงนี้ก็ประมาณสัก 2 2 9 6 3 6 4แถวๆโซนนี้เนาะประมาณ 2963 2964 กรณีที่มันลงต่อนะ กรณีที่มันลงต่อแล้วก็ ในการปิดของแท่งแดงยาวตรงนี้ ปิดที่ 2985.79 2985.79 แท่งนี้นะ ปิดที่ 2985.96 เพราะนั้นโอ้โหมันปริ่มปริ่มมากที่จะบอกว่ามันกลับตัวลงแล้วของ time frame 4 ชั่วโมง นั้นก็ ให้เรายึดชุดกราฟไว้ก่อนละกัน ถ้า ตราบใดก็ตามที่ราคามันยังปิดไม่ต่ำกว่า 2 2 8 2985.7 แถวๆโซนนี้เนาะยังมองถึงการย่อเพื่อไปต่อนะมองถึงการย่อเพื่อไปต่อที่สำคัญจากชุด 4 ชั่วโมงข้างล่างสุดเลยตรงนี้เลยนี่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 ตอนเล่น RSI Oversold คือ RSI Oversold อยู่ตรงนี้เนาะ ชุดแรกเนาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฟึบย่อปุ๊บหลุดปั้งตรงนี้ลงมา แล้วก็เกิดการฟอร์มกรอบชุดนี้ได้ ไอเนี่ยคือต้นรอบของ time frame 4 ชั่วโมงของ cycle นี้4 ชั่วโมงของ cycle นี้เราก็วัดจากชุดนี้ขึ้นไป มันก็ขึ้นไปจนอะไรฮะ ขึ้นไปจนสุดสุดซอย นี่ขึ้นไปจนสุดซอย สุดซอยที่เท่าไหร่นี่สุดซอยที่ 2778 ตรงนี้เนาะเนี่ย2778 แล้วก็เกิดการย่อพักตัวหลุด swing low ซ้ายเนี่ยแต่ว่าเป็นการย่อ oversold ทำ hidden ของชุดล่างเนาะแล้วก็สุดท้ายก็ break out ขึ้นไปเนี่ยเราวัดจากชุดเนี้ยของ 4 ชั่วโมง ขึ้นไปจากตรงนี้ ขึ้นไปจนถึงเป้าไหนนี่ขึ้นไปจนถึงเป้าสุดเกือบเกือบจะสุดซอยเนาะที่ 2965 และสุดท้ายก็เกิดการทิ้งตัวแรงๆเนี่ย oversold ของเขาอยู่ตรงนี้นะ oversold ของเขาอยู่ตรงนี้นะ overbought อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญญาณของ bearish div เห็นไหมโอ้โห bearish div มันชัดเจนมากเนาะ สุดท้ายก็ทิ้งตัวลงเกิดหัวขาลงของ bearish div ของชุดตรงนี้ แล้วก็หัว swing low ซ้ายมือของชุดตรงนี้ ดูการย่อพักตัวของเขาเนาะ ดูการย่อพักตัวของเขา เขาก็เล่นเล่นที่ประมาณสัก 261.8 ไม่ถ้าจะไม่ผิด เออ เนี่ยเล่นกันที่ 261.8 ที่ 2855 แล้วสุดท้ายก็กลับตัวขึ้นมาได้ เปิดเป็นการเปิด gap กระโดดข้ามขึ้นมาด้วยนะวันนั้น 4 ชั่วโมงเนี่ย cycle ใหม่มันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เล่น RSI oversold ด้วย กลายเป็นว่าเนี่ยเกิดการฟอร์มกรอบได้แล้วก็ break out ขึ้นไป วันนั้นตรงนี้คือหัวขาขึ้นของชุด 4 ชั่วโมง เป้าหมายของหัวขาขึ้น 4 ชั่วโมง เรามองที่ target ที่ 1 ก่อนที่ 161.8 ทะลุไปอย่างง่ายดาย ตอนนี้คือมีเป้าหมายถัดไปที่เท่าไหร่ฮะ 2 3 0 1 1 เออ นั่นแหละของ 4 ชั่วโมงนะ 261.8 ของ 4 ชั่วโมงนะ ถ้ามันแบบeffective นะ โอ้โห มันชนมันมีย่อทันทีนะ เนี่ย 2930.22 เป็น swing high เนาะ swing low 2880.3 จุดเท่าไหร่จุด27 จุด27นี่เพราะนั้นเป้าหมายในการขึ้นของ time frame 4 ชั่วโมงก็คือ 3011นะผมตีเป็นเลขกลมๆนะนี่ 3011.04นี่ 30 3011.04 อันนี้คือเป้า 261.8 ของ 4 ชั่วโมง เป้า 261.8 ของ 4 ชั่วโมงได้แล้วปุ๊บไปไหนต่อไปดูหัวสวิงซ้ายมือชุดนี้เนี่ยพอมันเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้เนาะปั๊บ ปั้ง เนี่ย target ในการขึ้นมันจะมี คือจริงๆ ตรงนี้มันไม่ได้มีนัยยะอะไรนะตรงนี้นะ แต่ว่าเรามองเป็น harmonic pattern เนาะวันนั้น เนี่ย127%เนาะเป้าหมายไกลๆก็ 3032 โดยประมาณ แต่ว่าเรามองนี้ก่อนแล้วกันเพราะหัวขาขึ้นมันอยู่ด้านหลังเนาะในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมง ในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราลุ้นย่อของ H1 oversold เนื่องจากว่าถ้ามันเป็นไซถ้ามันเป็นแบบทรงของ impulse เนาะเรามองว่าไอ้นี่ขึ้นมาเป็นขา หรือถ้ามันเป็นการขึ้นเป็น correction ก็คือขึ้นเป็น ABC อะไรประมาณนี้เนาะไอ้เนี่ย AA เนี่ยขึ้นประมาณนี้ AB เนี่ยเป็น sideway เก็บของนานเนาะแล้วก็ขา C ตอนนี้คือถ้าเรามองว่าชุดหลังเนี่ยมันเป็น impulse เนาะ ถ้าเรามองว่าชุดหลังเนี่ยมันเป็น impulse เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอะไรฮะขา 1 ใช่ไหมขา2แล้วก็ตรงนี้เป็นขา 3 3x อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยมันหลุด swing low ซ้ายแล้วของ H1 แล้วก็สัญญาณก็คือ bearish div ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องเคลียร์โดยการล่อย่อลงมาจน oversold หนึ่งเที่ยวแต่เห็นอะไรไหมสัญญาณที่เห็นคือเฮ้ย low อยู่ตรงนี้นี่เนี่ยอันนี้นะ over เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยโอ้โหแม่ง hidden เพราะฉะนั้นแม่งย่อ buy ยังไงก็ได้เปรียบวันนั้นย่อ buy มองว่าถ้าย่อลงมาแถวแถวโซนล่างเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันจะย่อแถวแถวโซนไหน เราจะหาจังหวะในการย่อ buy เพื่ออะไรฮะเพื่อไปต่อไปหาเป้าหมายโซนบนเนาะเพราะนั้นลุ้นลุ้นจน oversold ตอนนี้คือยังไม่ oversold แต่หน้างานเมื่อวันศุกร์เนี่ยให้ดูตรงนี้มันมีการแจ้งเตือน ว่าตอน4ทุ่มนี่ตอน4ทุ่มเนี่ยนี่เนี่ยตอน4ทุ่มนะ H1 มันลงมาจิ้ม oversold ก็คือแท่งนี้ นะตอน4ทุ่มอย่างก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่มันย่อลงมาแถวๆโซนนี้เนี่ยมันก็ลงมาจิ้มแถวๆวันไหนวะเนี่ยวันที่13พฤหัส วันพฤหัสที่13นี่ เนี่ยตอนบ่าย3เอ๊ะ อันนี้ของ5นาที15นาทีของชั่วโมงหนึ่งอยู่ไหนวะ วันที่10ออนดูข้างล่างข้างล่างวันที่13ข้างล่าง นี่ เนี่ย ลงมาจิ้ม oversold นี่เนี่ยลงมาจิ้มนะแต่คือพอจิ้มเสร็จปุ๊บมันก็ดีดขึ้นไปตอนนี้เนี่ยโอ้โหสัญญาณนั่ง hidden ชัดเจนเพราะนั้นย่อ buy ยังไงก็ได้เปรียบนะ เทรนก็คือ H1 ก็เป็นเทรนขาขึ้นเนาะเพราะนั้นก็ หาจังหวะในการย่อ buy แล้วกันทีนี้ ในภาพของ15นาทีในภาพของ H1 ดูอย่างนี้ก่อนในภาพของ H1 เนาะ วันศุกร์เนี่ยให้ไอเดียไว้ว่า ถ้าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่าน 2993 2994 ตรงนี้เนาะมันจะเป็นแค่การเด้งเพื่อฟอร์มกรอบลงมา ตอนนี้เนี่ยเป็นแท่งแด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 งยาวเนาะแล้วก็ swing low ซ้ายเนี่ยหลุดตรงนี้ลงมาแล้ว ทีนี้มันจะมีหัวขาลงของชุดตรงนี้แล้วก็เรานับตรงนี้เป็น low ตรงนี้เป็นซ้ายมือนะถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ เรามองขึ้นของ time frame 1ชั่วโมง หรือถ้า time frame 15 นาทีมันฟอร์มกรอบตรงนี้ได้ไอหัวสวิงชุดเนี้ยเรามองถึงการเล่นเล่นฝั่ง buy ของ time frame 15 นาทีอ่ะไปดูที่ 15 นาทีแล้วกัน ทีนี้ในภาพของ H1 เนาะซ้ายมือตรงนี้เนี่ยไอ้แท่งนี้ไอ้แท่งนี้ไอ้เนี่ยคือแนวรับสำคัญ นั้นครึ่งหนึ่งของแท่งนี้ก็คือ 2973 ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้คือ 2960 โดยประมาณ2973 2960 เนาะอ่ะ15 นาทีต้นรอบต้นรอบต้นรอบ จากข้างล่างเนี่ยเราไม่ต้องดูแล้วเพราะว่าโหขึ้นมาน่าจะขึ้นไปสุดสุดซอยไปหมดแล้วเนาะ ข้างล่าง <coughs> จาก high ที่ทำตรงนี้เนาะ สัญญาณ bearish มาตลอดเนาะมาตลอดทาง ลงมาเคลียร์โดยการ oversold แล้วก็หลุด low ซ้ายนี่หลุด low ซ้าย นั้นถ้าปุ๊บ ปั้งตรงนี้เบรกขึ้นไปเกิดหัวขาขึ้นของ 15 นาทีทันที ถูกไหมเกิดหัวขาขึ้นของ 15 นาทีทันทีอ่ะลองวัดดูดิ in case ที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้นี่ เป้าหมายในการขึ้นคือเห็นไหมมันจะไปที่โอ้โหเป้าสุดซอยเลยแถวๆสัก 3017 3017โดยประมาณ ส่วนข้างล่างนะ ถ้าหลุด low ซ้ายตรงนี้ลงมานี่เนี่ยหลุด low ซ้าย หลุด low ซ้ายตรงนี้ลงมาอ่ะผมวางนี้ไว้ก่อน หลุด low ซ้ายตรงนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยเบรกหัวนี้ขึ้นไป นี่ หรือถ้าเราใช้ของ time frame วัด one hour เนาะเดี๋ยวขอดูดิว่า one hour one hour จุดกลับตัวของแท่งเทียนมันอยู่ตรงไหน นี่อยู่แท่งนี้ 2993 อ่ะ 2993 ผมจะใช้ 2993 2993 จุดเท่าไหร่วะ 2993.38 นะ2993 2993.38 นี่ นี่คือหัวนี่คือเบรกนี้ได้ปุ๊บก็เกิดหัวขาขึ้นของ ไม่ใช่หัวขึ้นอีกเกิดการกลับตัวของแท่งเทียนของ time frame 1 ชั่วโมงเนาะ low นี่คือ 2980.87 อันนี้คือ swing low ซ้ายนั้นหลุดตรงนี้ลงมาก็มองลงต่อ จริงๆเนี่ยในภาพของ time frame 15 นาทีนะ ชุดนี้มันลงเฟิบดีดขึ้นมา overbought ใช่ไหมปึ๊บ ปั้งหลุดปั้งตรงนี้ลงมาเรามองลง เรามองลงเนาะเรามองลงอ่ะถ้าลงเนี่ยมันจะลงไปได้ประมาณเท่าไหร่ มันมีหัวสวิงของชุดนี้อยู่ต้นรอบของ 5 นาที ซึ่งมันลงมาที่ 161.8 พอดีเป๊ะเลยเมื่อวันศุกร์เนาะที่ 2978 ตรงนี้อ่ะเป้าหมายไกลๆก็คือตรงนี้แหละ 2965อ่ะตรงนี้ยังอยู่นะ เพราะนั้นแนวรับโซนล่าง 2965 เราใช้เป็นแนวรับสำคัญนี่ 2965 นะ แล้วก็มีหัว bear div ของชุดนี้นี่หัว bear div ของชุดนี้เห็นไหมมันจะ cluster กันพอดีเลยที่ 2965 เพราะฉะนั้น 2965 นี่สำคัญนะเพราะฉะนั้นผมจะใช้โซนเนี้ย29 ผมตีว่า 296 2969 จนถึง 2965 แล้วกันเนาะเป็นแนวรับสำคัญของวันพรุ่งนี้ อ่ะนี่แล้วก็วางแนว stop ก็แถวๆสัก แนว 200% ของ bear div แล้วกัน 2956 2957 แถวๆโซนนี้ อยู่ที่ราคาเปิดนะ <laughs> อยู่ที่ราคาเปิดของวันพรุ่งนี้เลยว่ามันจะเล่นยังไงก่อน แล้วก็จะมีแนว gap ให้เห็นไหมอะไรประมาณนี้ อ่ะนี่กรอบล่างประมาณนี้ โซนกรอบบน breakout ขึ้นไปได้มองขึ้นไปหา target โซนบนเนาะ มองขึ้นไปหา target โซนบน ไอเดียที่มองไว้เรามองว่า ขึ้นไปที่ 3011 เมื่อกี้เนาะนี่ จนถึง อะไรฮะจนถึง 3014 เนาะ นี่จนถึง 3014 เป็นแนวถัดไปเป็นแนวต้านเนาะเพราะฉะนั้นกรอบ volatile อยู่ที่ถ้าเปิดลงมาก่อนนะถ้าเปิดลงมาก่อนก็มองลงมาแค่นี้ แล้วก็มองดีดขึ้นไป ส่วนถ้าขึ้นไปก่อนก็นี่จากนี้ ขึ้นไปก็เนี่ยประมาณว่า volatile สัก 30 เหรียญโดยประมาณ โอเค กรอบวันพรุ่งนี้ประมาณนี้โอ้โหกรอบแอบกว้างนิดนึงเนาะกรอบแอบกว้างนิดนึงแต่ว่าอยู่ที่ราคาเปิดในวันพรุ่งนี้แหละ ใช้ไอเดียนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าขึ้นมาประมาณสัก3032ไอ้3022 ระวังเป็นแนว stop แล้วกันเนาะ นี่ โอเค อ่ะแผนทองคำประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเบลตัวอักษรให้แป๊บหนึ่งเนาะ โอเค แผนวันที่ 17 วันพรุ่งนี้รอบกลางวันเนาะนี่ รอบกลางวัน รอบกลางวันเนาะกลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy ที่แนวรับเนาะเพราะว่าแถวๆโซนนี้เนี่ยโอ้โห H1 มันก็ใกล้จะ oversold แล้วด้วย แต่ว่าสัญญาณก็โอ้โห hidden hidden ชัดเจนนะเพราะนั้นถ้า break หัวนี้ 2993 ขึ้นไป เราสามารถที่จะตาม follow buy ขึ้นไปได้ โดยใช้ swing low ตรงนี้เป็นแนว stop loss เนาะขึ้นไปหาเป้าหมายชุดคู่ของ time frame 15 นาที แล้วก็ H4 ก็ที่ 3011 จนถึง 3014 โซนนี้เนาะแล้วหาจังหวะแท่งเทียนกลับตัวของ time frame 15 นาทีแบบนี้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 เพื่อเล่นเล่นหน้า sell ลงมาประมาณนี้เนาะในส่วนของแนวรับก็เนี่ยรอดูแถวๆโซนแนวรับโซนล่าง ซึ่งตรงนี้มันเป็นแนว key bullish เนาะของ time frame 1 hour เนาะแนวรับก็คือมีแนว cluster กันของ 5 นาทีชุดนี้กับ bear div ของ 1 hour ตรงนี้เนาะที่ 2965 โดยประมาณ ก็ลุ้น H1 oversold เพื่อเล่นจังหวะย่อ buy ขึ้นไปหาเป้าหมายถัดไปแถวๆโซนนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้อาจจะใช้สวิงนี้เนาะ2957 เป็นก็คือจุดที่เขา break out ขึ้นมาเป็นแนว stop loss โอเค แผนวันพรุ่งนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับ พี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ